สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Future Park Rangsit นะคะ วันนี้เราจะพามาดูของที่ถูกที่สุดใน Future Park Rangsit กันนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านกันแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกันแล้ว มารอดูกันเลย นี่นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านสตรอเบอรี่คลับกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยว่าของข้างในจะถูกกันขนาดไหน แล้วไปดูกันว่าของข้างในจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะที่ร้านก็จะมีของให้เลือกมากมายในราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ในราคาเพียงแค่สิบบาทนะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ซื้ออะไรไปกันบ้างนะคะ เพราะว่าของถูกมากแค่ราคาสิบบาทเองค่ะ แล้วของก็เยอะมากด้วย มีของให้เลือกตั้งเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะเก็บ insert ไปให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะ เราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปดูกันว่าเพื่อนซื้ออะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลย เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เพื่อนของเราหมดไปกี่บาทกับร้าน อะไรนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ช็อปกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆซื้ออะไรกันบ้างคะ
นี่ค่ะ เต็มมาเลย
หมดตังค์กันเยอะไม่ไหวนะคะ ก็คือของที่เราซื้อมาจากร้านสตรอเบอรี่คลับนะคะ มาดูกันว่าเราซื้ออะไรกันบ้าง นี่นะคะ มาดูนะเพื่อนๆหมดเงินไปกี่บาทกับร้านนี้นะคะนะคะ
ร้อยยี่สิบค่ะสิบสองชิ้น
หมดไปสามสิบบาทค่ะสามชิ้นนี่นะคะนี่เราหมดไปเจ็ดสิบบาทกับร้านนี้ค่ะที่เราซื้อกันมานะคะ ถ้าใครถ้าใครที่อยากจะมาซื้อของถูกๆในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็มาดูกันได้ที่ร้านสตรอเบอรี่ช็อปนะคะเขาไม่ได้จ่ายเรา สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย